มากินข้าวพี่น้องมากินข้าว ตำบักถั่ว ปลาทูหอมปลาทูเค็มอันใดหอมอันใดเค็มบ่ มา ข้าวเหนียวร้อนๆอุ่นแล้วอุ่นอีกเด้อข้าวเหนียว โอ้ปิดไว้ก่อน ต้องจ้ำปลาทูเค็มก่อนเด้ปลาทูหอมก่อนนั่นแหละ อืม น่ากิน น่ากินบ้านๆอาหารบ้านๆอืม อืม อืม ถือผงชูรส <laughs> อืม โอ้หอม หอมปลาแดกนัวปลาแดก ต้องกินใส่กันจั่งซี้ ปลาทูเค็ม อืม เข้ากัน ข้าวบ่ายปลาทูเค็ม คุยตำบักถั่วมัน โอ้ สุดยอด อืม นัวกับนัวตื่มกัน อืมอืม อืม อืม